ไปพี่น้องเดี๋ยวไปทำงานกันค่ะ ป้าแก้วก็จะไปทำงานต่อน้องเล็กก็จะทำงานต่อค่ะพี่น้องคะ อยู่คนละที่ อยู่คนละมั่ง อยู่คนละทาง อยู่คนละป่าพี่น้องคะมันหลายหลายป่าแต่ว่าต้น ป่านี้จะเป็นต้นเล็กหน่อยจะไม่ค่อยโต นู่น โอ้วันนี้ภูเขาสวยจังเลยนู่นน่ะ เพราะว่ามันแดดไม่ใช่อะไร วิวธรรมชาติค่ะเวลาสายๆโอ้อันนู้นเขาคิชฌกูฏค่ะพี่น้องคะ เวลาสายๆแปดโมงกว่าๆเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งอันนี้บ่ทันได้ตัดบ่ทันได้แต่งพี่น้องเนี่ยเบิ่งมันหกปุ่นนะ เออตึ๊บพี่น้อง อันนี้ลูกน้องเล็กตามแม่ตลอดเลย ไอ้ผาม ตัดออกแล้วก็สวยนะเนี่ยดู ตัดออกแล้วงามบ่พี่น้องคะ ตัดออกแล้วสวยงามปุ่นนะ วิวดีดีพี่น้องดูวิวทิวทัศน์ก่อนโอ้ภูเขา สวยงามมากค่ะพี่น้องคะ ยังมือแรงแห้งงาม เล็กตอนเย็นน่ะเองไม่มาถ่ายรูปอะเล็กเวลาฝนไม่ตก
ขี้เกียจเดินมา
เนี่ยเวลาฝนไม่ตกอากาศดีนะเนี่ย วิวยังสวยเลย เดี๋ยวหน้าหนาวก่อนป้าจะเอาเสื่อมาปู ปูนั่ง ดูลูกสมุนดิ ลูกสมุนป้าแก้วว่ะดูโอ้โห มาหมดเลยนี่เหลือแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ เกือบจะเสร็จแล้ว ต้นเงาะก็ยังไม่ได้ตัดเลย พูน บ้านเองก็ยังไม่ได้ทำต้นเงาะก็ยังไม่ได้ตัด แดดมากเลยวันเนี้ย ทำไมใบมันด่างๆวะหรือว่ายามันเกินไอ้พล ฮะ
ไม่รู้ป่าคน ป่าคนดีมั้ง
ยามันเปียกมั่งเนี่ยฮะ
ป่าคนยาดีมั้ง
ยามันเปียกก็ดีเนี่ย ป้ายังไม่ได้พ่นเลยนะ สองรอบแล้วสองรอบสามรอบแล้วป้าไม่ได้พ่นเนี่ย ป้าพักเอาแรง พ่นบ่อยป้าก็เหนื่อยเว้ยให้ให้พวกเองพ่นมั่ง พ่นก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวป้าจะพ่นสารแล้วป้าจะลุยต่อ อันนี้สองต้นนะเนี่ย สองต้นหรือต้นเดียว
สาม
ต้นเดียว ต้นเดียว อันนี้ต้นเดียว เดี๋ยวป้าจะบอกให้ตัดเลย อันนี้เดี๋ยวก่อน เองตัดตรงนี้เลย
ตรงนี้ไหมครับ
เออ ตัดเลย
เอาเรืออยู่
เอาเลื่อยตัดแล้วอันนู้นก็ตัดข้อนู้นเลยเอากิ่งใหญ่ไว้
นี่ไหมครับ
เออ นั่นแหละ แล้วก็อันนู้นก็ปล่อยมันเลี้ยงเลี้ยงไปยอดเดียวพอ มันสามยอดพี่น้องคะ สามยอดรวมกันเลย เพราะมันห่อต้นไง นู่นนะพี่น้องเบิ้ง สามยอดป้าแก้วจะไม่เอาหมดค่ะเนี่ย จะเอาแค่ยอดเดียวพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดออก เพราะว่าเวลามันห่อแล้วมันไม่ได้แสง เองเอาไว้กิ่งกิ่งเนี่ยไว้ เออ นั่นแหละ ตัดเลย พอเดี๋ยวเผื่อป้าไล่ไม่ทัน เดี๋ยวมันแล้งนี่ป้าจะพ่นสารอีกแล้ว รอบสอง ปีที่แล้วป้าเปิดตาดอกสูงเลยนะ ปีนี้มันไม่ได้นะ
ฝนตก
ฝนตก
อยาก
ยาว ปกติปีที่แล้วป้ารอบหนึ่งแล้วก็รอบ แล้วก็เปิดตาดอกสูงเลย อันนู้นก็เอาเอาเอา เอาสองกิ่งสามกิ่ง เออ เอาตรงนั้นแหละ ตรงข้อ เออ ข้างบนอีกหน่อยก็ได้ล็อกสั้นไป เออ นั่นแหละ เอายอดเดียวพี่น้องคะ พอแต่งกิ่งถ้ามันขึ้นยอด พอมันแต่งกิ่งแล้วขึ้นยอดใหม่แล้วไม่ต้องเอาในยอดใหม่มันอะตัดเลย พวกเองชอบเอายอดใหม่มันไว้แล้วมันก็ยาวขึ้นไปอีกไง เนี่ยจะเอายอดเดียว พอประมาณนี้เลย นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ง่ายๆนะคะทำงาน ลำบากไหมพูน ฮะ
ครับ
ทำงานลำบากหรือสบาย
ทำงานสบายครับ
ทำอะไรเหงื่อไม่ออกมัน
วันไหนสบายยากก็ยากวันไหนสบายก็สบาย
เหงื่อไม่ออกอะมันไม่ได้หรอกกระตังนั่นน่ะ นอนอยู่เฉยๆอะมันไม่ได้หรอก ทำเหนื่อยปานนี้มันยังไม่เหลือยังไม่นี่เลย มีแต่รายจ่ายรายใช้เนี่ย รายจ่ายรออยู่ข้างหน้าเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะชีวิตรับจ้างเนาะ ลำบากมันก็ต้องทนอ่ะชีวิตรับจ้างอ่ะเออเกิดมาจนทำไงอ่ะ นี่แหละเราต้องสู้ ป้าแก้วยังสู้เลยเห็นไหมสู้ตายเลยป่วยยังไม่ได้หยุดเลย แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะป้าแก้วจะไปเฮ็ดเวียกต่อแล้วค่ะ